วันนี้นะคะนำภาพของน้องธนโชคนะคะ ซึ่งถ่ายโดยย่าแสงจันทร์นะคะ ก็คุณย่าและคุณหลานเนี่ยตั้งใจว่าจะไปรับเสด็จนะคะ ในหลวงกับพระราชินีนะคะ ทรงเปิดนิทรรศการ แต่ว่าด้วยความที่เขาต้องดูแลความเรียบร้อยนะคะ ก็เลยงดไม่ให้ประชาชนรอรับเสด็จนะคะ เพื่อความเรียบร้อย และก็การให้อารักขาความปลอดภัยของผู้นำประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนที่จะไปรับเสด็จนี่ก็ขอความร่วมมือนะคะ ก็งดก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อความเรียบร้อยในการรักษาความปลอดภัยแก่คณะผู้นำที่มา ในการที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ สองย่าหลานก็หอบกระเป๋ามาตอนแรกจะมานอนนะคะ ตอนนี้เขาก็บอกว่างดก่อนก็เลยกลับบ้านไปแล้วค่ะนะคะ ก็นำบรรยากาศนะคะ ฝนตกด้วยก็ตั้งใจมานะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปแล้วก็เดี๋ยวมารับเสด็จใหม่แล้วกันนะคะ ย่าแสงจันทร์และน้องโชคค่ะ นำมาฝากกันนะคะ เด็กชายธนโชคนะคะ หัวใจรักชาติค่ะ